ดินแดนน้ำเค็มเยรูซาเล็มอิสราเอลชีวิตเหมือนเดินบนเหวอีกดนปานใด สิได้ เมื่อหา พ่อแม่ผู้เฒ่าคนทางบ้านเฮา ที่ได้จากมา5 ปีที่เป็นสัญญา ครึ่งทางแล้วนะสัญญาขายแรง บ่ต้องกังวลลูกสิทนเพื่อวันข้างหน้า
ยางรั่วครับพี่น้อง
สิ้นใบสัญ
มาฮอดหน้าสนามบินแล้ว
ญา ที่กลับเมื่อหา
สนามบินอยู่ตั้งนานนะครับเห็นทางเข้าแล้วครับ แต่ว่ายางรั่วก่อน
รักษา
טוב, יש זה. אדמה, לא נרים למעלה, צריך אבן, צריך.
แล้วเทียบกับรถอยู่เนาะ
לא, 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 לא עכשיו. רק זה. לא טוב.
แต่งตัวรอเลยมาเปลี่ยนยางพี่น้องแต่งตัวกลับบ้าน ยางรอเลยมาเปลี่ยนยางครับ ยางหัวเนาะฮอดณทางเข้าสนามบินแล้วครับ แล้วยางหัวบัดนี้
תאילנד. אותו מטוס. או, צ'יינה, וייטנאם, קמבודיה היום.
ไปทางใดไปนี่ทางใดย่างไปทาง้ใด
โอ เอ็มลำปางครับผม
ครับผม กลับบ้านก็ดีใจ
เออ
คนอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ
แน่
แจ๋ว
ตรวจโรคแล้วเหรอครับพี่น้อง ว่าครับ ขออนุญาต
เดินเดิน ดีใจวะครับ
ตอนนี้ ตรวจโรคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหลังจาก เอาเงินไปซื้อมาแล้ว เดินทางมาสนามบินเกือบที่ฮอดสนามบินยางหัวกลางทางอีกพี่น้อง ก็ต้องมาเปลี่ยนยาง ประมาณ ตรวจโรคตอนนี้ตรวจโรคเรียบร้อยแล้วครับ รอบินตอน 3 ทุ่มครับเครื่องออก 3 ทุ่มถึงประเทศไทยประมาณเที่ยงครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวลูกอีสานพลัดถิ่นครับพี่น้อง ครับ หลังจากที่กลับ จากอิสราเอลแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะบ่าวหนองบัวกลับจากอิสราเอลวันที่24พี่น้อง มื้อนี้วันที่25เวลา5 โมง นิดๆครับ5 โมงแลงนิดๆ 17:10 น.ครับ ตอนนี้มาถึงสถานที่ กักตัวโควิดเนาะครับเนาะโรคระบาดของเรา เดินทางเข้าที่พักกักตัวเตรียมกักตัว14 มื้อพี่น้องบ่นับมื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อฟรีครับพี่น้องแถมเพิ่นว่าซั่นว่า ก็ นำเวลาไปอีก14 มื้อครับกักตัว14 มื้อพี่น้อง ก็มาถึงแล้วครับโรงแรม อ่านว่าหยังล่ะ เบบีรีสอร์ทจอมเทียนพัทยาครับ ก็แต่ละรุ่น มากักตัวนี่ บ่ได้ซ้ำโรงแรมครับ ก็บ่เพิ่นอาจสิเปลี่ยนสับเปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ จั่งพี่สารมาก็อีกโรงแรมหนึ่งบอนมาอีกโรงแรมหนึ่งครับบ่าวหนองบัวมาอีกที่หนึ่งครับ กับเพิ่นก็เตรียม อุปกรณ์วัดไข้มาให้พี่น้องเจลล้างมือแล้วก็ อาหารเพิ่นเตรียมมาให้แล้ว 17 นาฬิกาครับข้าวแลงพี่น้องเป็นกะเพราเตรียมมาให้แล้วเป็นกล่องจั่งซี้เนาะครับเนาะ อาหารนี่เพิ่นให้อาหารฟรีอยู่3มื้อ3คาบครับเช้า เที่ยงแล้วก็แลงครับ ถ้าเราบ่อยากกินของที่เพิ่นจัดให้ก็ สั่งเพิ่มเอาครับแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ นำอาหารจากข้างนอกบ่ให้สั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามากินข้างในว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องเนาะครับ ประมาณนี้มื้อแรกเพิ่นก็เสิร์ฟข้าวมาให้แล้วครับครับบ่าวหนองบัวก็มาถึง ช่วง ประมาณจัก บ่าย 3กว่าๆแล้วครับมาเข้าที่พักนี่ เดินทางออกจากอิสราเอล 3 ทุ่มอิสราเอลครับพี่น้องมาถึง เมืองไทยสนามบินสุวรรณภูมิประมาณจัก เกือบเที่ยงครับเกือบเที่ยงกว่าสิผ่านตม.กว่าสิตรวจนั่นตรวจนี่ตรวจเอกสารนั่นนี่แล้ว มาฮอดนี่ 3 โมงกว่าๆเกือบจะ4 โมงแล้วครับ มื้อนี้มาเบิ่งห้องพักครับพี่น้อง ก็ สอบถามผู้ที่เพิ่นมาส่งข้าวให้ เพิ่นว่ามีทั้งพักคนเดียวแล้วก็พัก2คนครับบ่าวหนองบัวพักคนเดียวครับพี่น้องพักคนเดียว ก็ ที่เข้าห้องพัก2คนก็มีคือกันพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งห้องพักจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำครับพี่น้อง อาบน้ำ อ่างล้าง อ้วนแล้วพี่น้องเบ้ยมีฮอดหม้องอ่างอาบน้ำพี่น้อง เปิดน้ำเต็มๆเปิดน้ำเต็มๆเราสิหัวนอนจุ่มเล่นอยู่นี่ครับพี่น้อง บางบัวบ่เคยพ้อครับ เอาข้างนอกพี่น้องนี่ เตียงคู่กับที่นอน นี่ครับพี่น้อง สถานที่กักตัว เพิ่นก็เตรียมน้ำเปล่าให้นะครับ น้ำเปล่าเพิ่นก็เตรียมไว้ให้นะครับ เตรียมไว้ให้หลายอยู่ครับน้ำเปล่า เบิ่งข้างนอกจักหน่อยครับ บรรยากาศช่วง 5 โมงกว่าๆครับ 5 โมงกว่าๆพี่น้อง ตะเว็นก็พวมสิตกดิน ใครอยู่เปิดออกมาเห็นวิวทะเลอยู่พี่น้อง ตะเว็นกำลังค่ำคล้อยครับพี่น้อง เคยเห็นตะเว็นเงาๆอยู่อิสราเอลมาเห็นตะเว็นเมืองไทยนี่ทรงมีแรงหัวใจกว่าเก่าอยู่ครับ พี่น้อง ตรงนี้เป็น จอมเทียนนะครับหาดจอมเทียนนะครับ คนบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ค่อยๆมานี่ หมู่พวกผมผู้อยู่ทางอิสราเอลเห็นคลิปนี้ก็คือสิ ใจว้อยใจวิวแล้วเนาะ อยากกลับบ้านคือกัน สู้ไปซุคนครับพี่น้องพอเงินพอคำค่อยกลับครับ ร่างกายไหวอยู่ก็สู้ไปก่อน ส่วนหลายเพิ่นสิให้คนไทยอยู่โซนนี้นะครับ ไทยก็อยู่โซนนี้ครับโซนข้างนี้ครับ ลองเบิ่งพระอาทิตย์ตกนำกันจักหน่อยพี่น้องพระอาทิตย์เมืองไทยครับสำหรับผู้ที่อยู่ ต่างประเทศครับ พระอาทิตย์ยามแลงกำลังสิตกดินพี่น้อง อากาศก็บ่ถือว่าร้อนปานใดครับ แล้วก็บ่เย็นพอดีนี่แหละครับนี่อากาศบ้านเราตอนนี้ครับ ทางอิสราเอลก็สิหนาวแล้วครับหนาวฝน ครับก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับสถานที่กักตัวเนาะครับเนาะ บ่บอกสิได้นอนเหงาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง14มื้อครับ14มื้อเนาะครับเนาะค่อยสิได้ออกจากการกักตัวโควิดเนาะครับเนาะ โอ้แอร์เพิ่นก็เย็นเย็นพี่น้องบ่ได้พ้อแอร์โดนคือจั่งสิเป็นหวัดนี่ล่ะ สิกินข้าวครับ เมื่อคืนก็ได้กินแต่ขนมปัง จากทางสายการบินเพิ่นให้กิน อาหารอยู่ ให้แต่ขนมปังสองเทื่อก็สองเทื่อก็ขนมปังครับพี่น้อง แต่ว่าตอนไปตรวจโรคทางสถานทูตเพิ่นก็จัดข้าวกล่องไว้ให้เนาะครับเนาะ แต่ มันพอมากักตัวเพิ่นก็ให้ข้าวกล่องมา เมื่อคืน ตอนนั่งเครื่องดีอยู่ครับได้ขี่ เพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะ First Class บ่ครับ ที่ปรับเบาะนอนได้น่ะแหมพี่น้องนั่งผู้เดียว ปรับเบาะนอนได้ก็ดีอยู่พี่น้องบ่เมื่อยแรงปานใดนอนมาเกือบจะสุดการบินอยู่ครับสุดการเดินทางอยู่ครับนอนดีอยู่พี่น้อง บ่าวหนองบัวก็สิกินข้าวอาบน้ำก่อนพี่น้อง น้ำบ่ทันอาบเหม็นหลายเลยพี่น้อง บ่รู้ว่านี่เพิ่นให้เฮ็ดหยังนี่ครับสิได้วัดไข้แล้วส่งไปทาง LINE น่าจะแม่นครับคิดว่าเนาะ ก็บ่ทันเฮ็ดหยังดำเนินการหยังหลายครับก็ เดี๋ยวค่อยพิจารณาต่อไปพี่น้อง ก่อนอื่นขอกินข้าวก่อนครับหิวข้าวแฮงครับพี่น้อง กะเพราจากมื้อแรกของ การกักตัวเนาะพี่น้องเนาะก็ บ่าวหนองบัวมาฮอดเมืองไทยแล้วครับพี่น้องมาฮอดเมืองไทยแล้วเดินทางมาโดยสวัสดิภาพมียางรั่วยางหยังกลางทางก็มี ครับ สุดท้ายก็เดินทางกลับมาฮอดบ้านเฮาอย่างปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะก็ กักตัว14มื้อพี่น้องคลิปก็ เดี๋ยวสิคอยลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคอยถ้ารับชมอีกเทื่อนึงครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้แหละครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ ครับพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดินเอ็มลำปางอยู่ห้องนั้นครับพี่น้องเอ็ม ไม่อยู่ไกลเหรอไม่อยู่ข้างๆนี่วะ เอ็มลำปางเห็นแตะหัวพี่น้องอยู่ข้างหน้าต่าง เอามาทักทายกัน โอ้ตะเวนทางอิสราเอลกับทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องต่างกันบ่พี่น้อง กินข้าวแล้วบ่เอ็ม กินข้าวยัง นะมาข้ามมากินลาบหมูอยู่นี่ ถือเบียร์มาด้วยเลย ฮะ เพิ่นห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับพี่น้องห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดครับ โอ้ยตะเวนเนาะ กำลังสิลับทะเลครับ ตะเวนกำลังสิลับขอบฟ้าพี่น้อง ลับขอบทะเลไหมล่ะ เอาผิด เอ็มลำปางอยู่539ผมอยู่533 <laughs> ซ่องหัวพอกันอยู่ครับ ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องไปค่อยไป อากาศยามแลงครับ หาดจอมเทียนพัทยา เงียบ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 นี่แหละพี่น้องเอ้ยหนึ่งวันคนเฮา มันเร็วเหลือเกินพี่น้อง สิรวยสิจนก็มีเวลา24ชั่วโมงคือกันเนาะครับเนาะแต่ละมื้อหนึ่งครับ กินข้าวสิกินหรูกินหราก็กินแค่ ส่ำอิ่มครับพี่น้อง เรียบร้อยครับหมดไปอีกหนึ่งมื้อครับพี่น้อง